มาสอนเย็บกระเป๋าใส่เหรียญแบบละเอียด คลิปนี้คือมีหลายคนเรียกร้องเยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่แอดมินได้ลงคลิปกระเป๋าใส่เหรียญไป แล้วบอกทุกคนว่าเป็นสินค้าแฮนด์เมดตัดเย็บเอง วันนี้ก็มาทำให้ดูกันแล้วค่ะ ที่เราต้องมีนะคะก็จะเป็นผ้าด้านนอก ผ้าซับใน ใยสังเคราะห์แผ่น ตัดอย่างละ2เลยนะคะ เพราะกระเป๋าต้องประกบกันค่ะ ส่วนแผ่นสีชมพูจะเป็น pattern นะคะ วาดแล้วก็ตัดตามแบบเลยค่ะ นี่เลยเสร็จแล้ว ส่วนที่แอดมินจะเพิ่มไปก็จะเป็นขอบลูกไม้ซิปแล้วก็ป้าย tag นะคะ signature ของเราค่ะ ขอบลูกไม้ อันนี้ก็คืออันที่แอดมินตัดไว้เยอะแล้วนะ ตัดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเย็บค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียงประกบกันนะคะ เป็นใยสังเคราะห์แผ่นผ้าด้านนอกแล้วก็ลูกไม้ค่ะ แล้วก็จะวางตามในคลิปเลยนะคะ เป็นซิปแล้วก็ซับใน เย็บเสร็จแล้วเราก็จะพลิกด้านกันค่ะ แล้วก็เย็บทบอีกที อันนี้ก็คือใช้คำไม่ค่อยถูกขออภัยด้วยนะคะ หลังจากนั้นมาเราก็จะมาติดป้าย tag กันค่ะ ป้ายแบรนด์ทางร้านสั่งโรงงานทำนะคะ ป้ายแบรนด์ก็จะเย็บตรงกลางเลยค่ะ ลืมไปทุกคนต้องมีหูกระเป๋าด้วยนะคะ พับม้วนให้เป็นรูปหูกระเป๋าแล้วก็เย็บติดได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะมาทำอีกด้านกันค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เอาผ้าด้านนอกประกบกัน หลังจากนั้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมเย็บทบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ นี่เลยใกล้ความจริงแล้วนะคะ น้องกระเป๋าของเรา หลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าซับในมาประกบกันค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเย็บฝั่งใยสังเคราะห์แผ่นนะคะ
ตกแต่งให้สวยงาม ทำให้เป็นรูปทรงกระเป๋าค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาเย็บผ้าซับในนะคะ แต่ทุกคนอย่าลืมเหลือรูไว้นิดนึงเพื่อกลับด้านนะ เห็นผ้าส่วนเกินตรงนี้ไหมคะ เราก็จะมาตัดตกแต่ง เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมากลับด้านกระเป๋ากัน อันนี้ก็คือใช้เวลานิดนึงนะ ทุกคนอย่าลืมเหลือรูไว้นะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ น้องกระเป๋าใส่เหรียญของเราใส่ของจุของได้อยู่นะคะ ไปลองทำกันดู